สวัสดีครับวันนี้มาเที่ยวระยองกัน เที่ยวระยองหมึกหมึกเป็นๆเลยเนี่ย ใช่ไหม นั่นหมึกกระดอง หอยแครงเดี๋ยวกินหอยแครงดีกว่า กินหอยมีปูม้าด้วยไหมโอ้กินปูม้าดีกว่า
เดินนะครับสั่งไว้สิบกว่าอย่าง
แจ๋ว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  โอ้หอยหวานหอยหวาน
เดี๋ยวค่อยเพิ่มเติม
อ่าอันนี้หอยอะไรนะพี่อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย
อันนี้หอยจมดวงครับ
หอยอะไรนะ
ทะเล
หอยขม
พร้อมทานสองร้อยห้าสิบบาทเองกิโลหนึ่ง
อ๋อปลากระพงนี่ไงเพื่อ ไอ้ปาน
โอ้ปลา
ปูลายเสือ
มันไม่ลงปลาดูหมา
ไป
ปูม้าลายเสือ
เราไปนั่งริมทะเลกัน
อันนี้หอยหวานของของไทยของแท้ขึ้นจากทะเลตรงนี้เลย
หอยหวานหอยหวาน
อันนี้หอยโข่งหอยจงโดงหอยโข่งทะเล อันนี้ลวกจิ้ม
เนี่ยเปเปอร์กินนี้ได้นะเปเปอร์
เปเปอร์นี่แหละเฮ้ยคิดปลากระพง
ปลากระพง
ปลากระพง
ไปลุงวันสั่งไว้นั่นแหละไป ไปข้ามถนนกัน
เดี๋ยวค่อยเพิ่มเติมเนาะไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ครับได้ครับผม ว่าคนไม่เยอะนะใช้ได้นะ
อยากเล่นทราย
ไปเลย โอ้ลืมเอารองเท้า มาเปลี่ยนนะ นี่เรานั่งตรงไหน อ้าวไม่ใช่ตรงนี้นู่นโอ้ ไม่ใช่โต๊ะนี้
โอ้ท่านเก๋นะ
บอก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  โอ้ทะเลทะเลสวยงาม สวัสดีครับวันนี้คิดถึงแม่บอ ครับสวัสดีครับ อีกเป็นไฟนะน้ำปัน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันจะพังของเขา
โอ้เดี๋ยวถ่ายรูป บรรยากาศหน่อย อืม น่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมัน เราอยู่ไหนเนี่ยเจ๊เป็ดซีฟู้ด
ยังไง จามแล้วป้าลูกชายพี่เนี่ย
เออ